ายแนวเนี้ย How are you Italy say?
Susu Thai is
สู้ๆ ตาย
we don't
อ่ะ What how
Susu Thai we don't have Italy. Italy language don't have susu.
อ่ะ Italy don't have สู้ๆ
Ah. <laughs>
เอาอย่างนี้ดิตายไปหมดทั้งกลุ่มมาเออ What time now? What time Italy?
Oh, it's 4 p.m. 4.
4 p.m.
4, 4, 4.
เออ ชัดมากเลย เออ เออ <laughs> yeah เออ
Oh, we are 10 degrees. 10 degrees. It's so cold. Cold. Brrr.
10 องศา
10 องศา โอ้ไทยแลนด์เท่าไหร่ตอนนี้ 40 40
40.
Thailand.
Wow.
Yeah, very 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 hot hot hot.
Oh, that's why you have crop top.
เสื้อ
เสื้อครอป
ทำไมใส่เสื้อแบบนี้อะไรเงี้ย
I'm beautiful. I'm beautiful.
Oh,
Yeah.
yeah. It's warm.
I'm very very
You have crop top.
I'm sexy.
It's warm.
I'm very sexy. Yeah.
Yeah, sexy.
โอ้ you โกหกทำไมมีแต่คนโกหกผมวะเอออ่า Hey, what I forgot what เขาชื่ออะไรนะ What your name again?
ไม่บอกชื่อนี่
My name is Shari.
Charlie.
Yeah.
What Charlie?
Yeah, my name.
What? My name is Charlie.
Yeah.
Shirley. Oh, Shirley. Charlie.
My name is Shari.
Yeah, my name is Charlie.
No, my name is
Charlie.
my name. What's yours?
Yes. You Charlie, me Charlie.
Mine. No, my name.
Huh?
Shari.
No, I'm Charlie.
Yes, mine.
You
I swear,
name Charlie?
my name. Shari.
Yeah, I'm Charlie.
Yeah, mine. This is my name. My mom gave to me.
Yes, this is my name. ชื่อกูก็ชาลี
Same.
Oh my God.
<laughs>
Your name Charlie?
Huh?
Your name Charlie?
Yeah.
Yeah, same.
Yes.
I'm Charlie.
Oh, same, same, same.
อ๋อ เขาชื่อชาลี
Mm. Same name.
Yeah. โอเค เราหยุดทะเลาะกันเลือกชื่อก่อน Hey Charlie เรียกเหมือนเรียกตัวเองเลย
Same name.
Charlie, nice to meet you.
Hmm.
See you next time, okay?
See you next time. Nice to meet you. Okay.
Okay, we friend.
Have a good night.
ดีใจมากที่รู้จักคุณ เขาไปถึงจบอ่ะ
Ah,
โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดี
บ๊ายบาย
What?
บาย บ๊ายบาย
อ้าวโอ้โหโอเคชาลี see you bye bye
Bye bye. Thank you. Bye bye.
เอาเขาอยากเป่ากับกูกูก็เป่าต่อมา one แมวไม่ไปเป่ายิงฉุบก่อน one two three ใครชนะ
<laughs>
เสมอเกณฑ์เอาไหม one two
Two,
three
three.
ผมชนะ
Oh!
โอ้กูจะดีใจเลยชาลีกันเองโอเคชาลีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ See you next time.
bye bye
Charlie.
see you next time ชาลี
Bye bye.
bye bye ขอบคุณครับ
Bye bye. ขอบคุณค่ะ
มึงจะเอายัง
ออกแล้ว
ให้กูพักก่อนนะเว้ย
เกือบกดแล้วเมื่อกี้
ให้กูพักก่อนเพื่อนเดี๋ยวกูตาย แบตเหลือเท่าไหร่แล้ววะ
มันเหลือ49ครับ
เพื่อนๆวันนี้สุขหรือทุกข์หรือสนุกหรือว่าเบื่อที่ผมเป็นอย่างนี้ผมถามจริงๆอยากรู้ มีใครตอบอะไรบ้างอ่ะให้ผมฟังหน่อยเดี๋ยว
เขาบอกว่าในเม้นต์เหรอพี่เขาบอก กับ
ใช้สิริอะไรแล้วมันแปลผิดพลาดเนี่ยผมเนี่ย มีใจ คนนะพวกที่ว่า คาปูชิโน่นั่นน่ะก็คือจริงๆเนี่ยผมเนี่ย คุยกับเขาทุกวันผมแต่ว่าผมกับเขาเนี่ยอยากมอบความ น่ารักความหลายๆอย่างเนี่ยให้เพื่อนๆได้เห็นก็เลยว่ามาคุยกับหน้ากล้องให้พวกคุณได้แบบว่าได้เห็นด้วยมันเป็นสิ่งที่อะไรที่แบบเราเริ่มต้นมาแล้วก็น่ารักแต่บอกตรงๆว่า ตอนหลังเนี่ยผมมาคุยกับหลังไมค์เขาเยอะมากแล้วคุยเนี่ยบางทีเนี่ยผมจะบอกให้ว่าผมวิดีโอคอลกับเขาอ่ะวันเป็นชั่วโมงวันเป็นชั่วโมงครึ่งนะคะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกเพื่อนๆยังไงนะคะแต่วันนี้มันก็ถึงขนาดนี้แล้วก็บอกนะคะ <laughs> ไม่หรอกก็คือคุยกันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าการแปลผิดพลาดหรือการที่เขาอาจจะแบบเล่นมุกน่ารักน่ารักอะไรแล้วทำให้คนแบบว่ามาถล่มแทบจะกระทืบกูตายอยู่แล้วเนี่ยแต่ผมก็ไม่เป็นไรไม่เคยโกรธใครอยู่แล้ว น่ารักน่ารักน่ารักทุกๆคนน่ารัก
ค้างค้างค้าง
ไอสัตว์ที่พูดไปตั้งนาน <laughs> พูดไปตั้งนานค้างกลับมายังวะเนี่ย
เดี๋ยวลองเปิด ลองไปทำ
สนุก
อ๋อ Wi-Fi หายเหรอ
สนุกมากนะครับ บูมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว ไอที่ผมพูดไป
เอาแล้วเน็ต
ประมาณ7 ชั่วโมงเดี๋ยวลองปิด Wi-Fi ก่อน
เอาใหม่ไปเติมเน็ต
อ้าวนี่ก็ไม่ได้เปิดไว้หน้าผมแม่ง กูต้องเก๊กไว้ก่อน
โคตรเชี่ย ไม่มาอีกเหรอ
กระตุกอะไรขนาดนั้นวะน่ะกูตาย
เหมือนเป็นสไลด์
ค้าง
หายแล้ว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 
ได้ละ
หายค้างแล้ว หายค้างเลยนี่ยังอยู่นู่นเลยอยู่เมื่อวานนี้อยู่เลย
ผมแล้วมา
กลับมายังพี่ซัน
ได้ได้ได้
มาแล้วครับมาแล้ว
ไอ้ที่เมื่อกี้กูพูดไปตั้งนาน
ไม่มีใครได้ยินเลยครับ
ไม่มีใครได้ยินเลย
ใช่
ดวงชะตามันกำหนดไว้ให้แบบเนี้ย ก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตั้งนานไม่มีใครได้ยินเลย
มีคนบอกว่าขิงขิงขิง
เออ
พอได้ยินอยู่
แปลว่ายังมีคนได้ยินอยู่เซ็ตผมก่อน หน้าตาแม่งเหมือนคนป่วยอ่ะเจอเต้นแรกไป
อ๋อได้ยินแต่เสียง
ไม่มีภาพ
โอเค
ทำไมหน้ากูดูป่วยขนาดนี้วะเนี่ย ล้างหน้าก่อน ขอเปิดคอนเสิร์ตเพลงหนึ่งเนีกว่ย มีใครกดของบ้างไหมพี่
มีชาเย็นนี่ครับ
ชายเย็นคือใครวะพี่
เขียนชาเย็นนะครับ
ภาษาไทยเลย
ภาษาอังกฤษ ชาเย็น
เมื่อกี้กูก็เจอชาลีไปแล้ว
มีมาชาเย็น มาทั้งสองรอบชาเย็น
พี่ซันขอโทรศัพท์เครื่องนี้หน่อยเด้ โลโลโล โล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